ลำดับถัดไปจะ ขอนะคะ เอ่อ กล่าวเชิญรองศาสตราจารย์ดรบัณฑิต โรจน์อารยานนท์นะคะขึ้นกล่าวแสดงวิสัยทัศน์นะคะแต่ว่าก็ก่อนหน้านั้นนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับรองศาสตราจารย์ดรบัณฑิต โรจน์อารยานนท์ก่อนนะคะที่ได้รับการแต่งตั้งจากสภาสถาบันให้ดำรงตำแหน่งอธิการบดีคนปัจจุบันเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะคะและในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่าน อธิการบดีคนปัจจุบันของเรานะคะขึ้นกล่าวแนะนำตนเองและแสดงวิสัยทัศน์พร้อมแนวทางในการบริหารสถาบันค่ะกราบเรียนเชิญรองศาสตราจารย์บัณฑิต รองศาสตราจารย์ดรบัณฑิต โรจน์อารยานนท์ค่ะ
では、新学長に就任されましたバンディット・アラヤノン新学長にご挨拶をいただきます。
ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย ท่านนายกสภาสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่น และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ก่อนอื่นผมคงต้องขอขอบคุณ สภาสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจเลือกตัวกับผมเองเนี่ยมารับภาระ ต่อจากอาจารย์กฤษดา ซึ่งจากที่เราได้เห็นวีทัศน์ แล้วก็ จากคำกล่าวของหลายท่านเนี่ยก็เห็นได้ชัดว่า ผลงานของท่านเนี่ยเป็นผลงานที่ดีมาก แล้วก็ได้สร้างมาตรฐานหรือ เบนช์มาร์ก เนี่ยเอาไว้ค่อนข้างจะสูง นะครับ อย่างไรก็ตาม ผมคิดว่าเป็นภาระหน้าที่ของใครก็ตามที่มารับหน้าที่ต่อจากอาจารย์กฤษดา ที่ยังทำให้ ที เอ็น ไอ ของเรานี่เข้มแข็งยิ่งขึ้นต่อไป นะครับ ผมก็พูดกับเพื่อนๆกับเพื่อนร่วมงานอยู่เสมอว่า เราไม่ได้มองว่าเราจะอยู่แค่ ยี่สิบสามสิบ ปี เรามองถึง ห้าสิบ ปี ร้อย ปี นะครับ ถ้าเรารวมประวัติสธเข้ามาด้วยเนี่ย ขณะนี้เราจะเข้าปีที่ สี่สิบสาม อยู่แล้ว เป็นปีที่ สี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นไอ้ห้าสิบ ปี ร้อย ปีเนี่ย ไม่ใช่เรื่องลำบาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีสเต็ป นะครับ มีเงื่อนไขจำเป็นหลายๆอย่าง ซึ่งผมจะนำเสนอต่อไปนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย วิสัยทัศน์ในช่วง สี่ ปี ที่ผมจะรับตำแหน่งนี้ ก็ง่ายๆครับ คือเราจะมุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเนี่ยให้มีคุณภาพด้วยอาจารย์ที่มีคุณภาพด้วย นะครับ แล้วก็ร่วมกันทำประโยชน์ให้กับสังคม โดยคำนึงดำเนินการภายใต้วัฒนธรรมองค์กรที่ยึดระบบคุณธรรมและจริยธรรม นะขณะเดียวกันก็คำนึงผลประโยชน์ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่าย อันนี้ผมก็ถอดมาจากปณิธานของสถาบันเรา ซึ่งเขียนไว้ค่อนข้างจะสวยหรูกว่านี้นะครับ แต่ผมคิดว่าอันนี้เป็น step ต้นๆที่เราจะต้องผ่านด่านนี้ให้ได้ซะก่อน แล้วก็เราถึงไปถึงปณิธานนั้นได้นะครับ ปีนี้เราเป็นปีที่แปด นะครับ อีกสี่ปีก็จะเกินปีที่สิบไป ซึ่งผมคิดว่าจะเป็นช่วงที่เราต้องประกาศตัวว่าเราเข้มแข็ง นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เราก็จะทำนะครับให้สถาบันเราเนี่ยเข้มแข็ง อันนี้คือปณิธานอย่างที่ว่านะครับ จะเขียนไว้ค่อนข้างจะ แน่น แล้วก็คอมมิชเมนต์สูงนะครับ ซึ่งในที่สุดเราก็จะพยายามไปถึงจุดนี้ครับ ที่บอกว่าจะเป็นศูนย์กลางทางวิชาการและวิชาชีพเฉพาะทางชั้นสูง เพื่อเป็นแหล่งสร้างและพัฒนาบุคลากรในด้านเทคโนโลยีอุตสาหกรรม และเทคโนโลยีการบริหารจัดการที่ทันสมัย มีความเป็นเลิศทางวิชาการ การประยุกต์และการเผยแพร่ความรู้แก่สังคม โดยยึดมั่นในคุณธรรม และจิตสำนึกต่อสังคมนะครับ อันนี้คือปณิธานที่เราได้เขียนไว้ในข้อบังคับ ที่เราเสนอไปที่กระทรวงศึกษาธิการตอนขอรับอนุญาตใบอนุญาตครับ ต่อไปก็เป็นแนวทางในการบริหารงาน ซึ่งดูแล้วนี่จะ simple มากนะครับ เพราะตั้งใจจะให้เป็น simple แต่ว่าจะหนักแน่นนะครับ คือจะแบ่ง ออกเป็นหัวข้อหลักๆ สี่ ข้อด้วยกันนะครับ คืออันที่หนึ่งเนี่ยจะบริหารสถาบัน ให้ได้รับการประเมินคุณภาพในระดับดีขึ้นไป ถ้าเป็นไปได้ก็คือดีมากวัตถุประสงค์นะครับ แต่ทีนี้เราไม่ได้เล็งดีมากตั้งแต่ต้นเพราะอะไร อาจารย์กฤษดาอาจจะไม่ได้พูดถึง จริงๆดีมากเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องการอยู่แล้ว แต่เราทำเนี่ยนะฮะเราทำด้วยอาจารย์ทุกคน เราจะไม่มีการทำในเชิงเอกสารที่ให้มันดูดี แต่ว่าเนื้อแท้เนี่ยไม่ค่อยดี สิ่งนี้นี่ทาง ที เอ็น ไอ เราพูดกันทุกคนว่าเราจะไม่มีการเฟกไม่มีการเมคอัพ ไม่มีทั้งสิ้น นะครับ การกรอกแบบฟอร์มต่างๆ ของมคอก็ดี แบบประเมินต่างๆ ทำ พี ดี ซี เอ เนี่ย อาจารย์ต้องเป็นคนทำนะครับ ไม่ใช่ให้เจ้าหน้าที่ที่ประเมินคุณภาพทำเป็นต้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเราคิดว่าเราใช้เวลานิดหนึ่ง แต่ว่าถ้าตรงนี้ผ่านได้เนี่ย จิตสำนึกของอาจารย์จะสูง แล้วมันก็จะทำให้คุณภาพเนี่ยดีขึ้นและดีอย่างมั่นคงนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราจะเน้นต่อไปนะครับ จริงๆเราเน้นอยู่แล้ว แต่ว่าผลสำรวจเนี่ยออกมายังไม่ถึงจุดที่เราต้องการ คือความสามารถทางด้านภาษาครับ ภาษาที่เราเน้นสองภาษาคือญี่ปุ่นกับอังกฤษ นะครับ ซึ่งสองภาษาเนี่ยผมก็บอกนักศึกษาว่าถ้าคุณ master ได้เนี่ยนะ คุณไม่ต้องกลัวตกงานหรอกตลอดชีพเนี่ย ในประเทศไทยหรือแถวๆเนี้ยทำงานได้แน่นอนนะครับ แต่ผลสำรวจที่เราไปถามผู้ประกอบการที่รับนักศึกษาเราไปเนี่ย ก็ปรากฏว่าภาษาอังกฤษยังอ่อนอยู่นิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่เราจะต้องเพิ่มความเข้มแข็งขึ้น วิธีการที่ผมจะใช้เนี่ย ก็คงจะใช้วิธี ให้เขาได้ฝึกพูดเองใช้เองเนี่ยนอกเวลา นะครับ คือในเวลาเรียนเนี่ยยังไงก็ไม่พอหรอก ภาษาหนึ่งอาทิตย์ละสามชั่วโมง นะครับ เราจะทำบทสนทนาขึ้นมาเยอะๆเลย แล้วอัปโหลดขึ้นไป บนเว็บไซต์ของเรา แล้วให้นักศึกษาเนี่ยดาวน์โหลดไปฝึกพูดกันเอง นะครับ จะเอา situation ต่างๆที่เกิดขึ้นในสถาบันก็ดี ในชีวิตประจำวันพวกนี้ เอามาทำเป็น conversation นะครับ แล้วก็เอาเจ้าของภาษา มาเป็นคนอัดเสียงนะครับ แล้วก็ให้เขาดาวน์โหลดไปฟัง ผ่านมือถือผ่าน พี ซี หรือโน้ตบุ๊กต่างๆ อย่างเงี้ยนะครับ คืออันนี้เราก็ ศึกษาจากประสบการณ์ตัวเอง ตอนที่พวกเราไปเรียนที่ญี่ปุ่นเนี่ย ถามว่าอยู่ๆมันพูดได้หรือเปล่า มันก็ต้องฝึกฝนนะฮะ ไม่มีทางอื่น นะฮะ ฟังแล้วก็พูดตาม ฟังแล้วก็พูดตาม อย่างเงี้ยฮะ ทำไปเรื่อยๆ มันก็จะคล่องขึ้น ความเชื่อมั่นก็มากขึ้น ซึ่งผมคิดว่าอันเนี้ยน่าจะได้ผล และจะทำทันทีนะครับ ถัดไปก็คือเราจะเน้นด้านวิจัย โดยที่จะร่วมมือกับอาจารย์ นะครับ หรือสถาบันการศึกษาในต่างประเทศที่เรามี เอ็ม โอ ยู ด้วย อีกส่วนหนึ่งก็จะไปร่วมมือกับทางด้านภาคเอกชน ธุรกิจอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็กับสถาบันทางญี่ปุ่นนี่ ผมได้ปรึกษาหารือกับเพื่อน เราจะพยายาม introduce เทคโนโลยีดีๆนะหรือ patent ดีๆ จากญี่ปุ่น เพราะว่าส่วนใหญ่สถาบันญี่ปุ่นเนี่ยจะมี ที แอล โอ มี Technology Licensing Office อยู่ นะครับ เราจะไปพูดคุยกับเขาเพื่อที่เอาเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับประเทศไทยเนี่ยมาแนะนำที่นี่ แล้วก็มาให้ เอส เอ็ม อี ก็ดี บริษัทใหญ่ๆของไทยเนี่ยได้รู้จักแล้วก็อาจจะไปใช้ประโยชน์ นะครับ อันนี้ก็เพื่อประโยชน์ของ ที เอ็น ไอ เองด้วย เราเป็นตัวกลาง เสร็จแล้วเราก็ได้เรียนรู้เทคโนโลยีเหล่านั้น ไปพร้อมกับชาวบ้านก็ด้วยนะครับ อันนี้ก็คิดว่าจะทำทันทีในปีนี้ครับ แล้วเราจะเน้นอย่างที่เรียนสักครู่นะ วิจัยร่วมกับสถานประกอบการ อาจารย์เราเนี่ยจะไป ร่วมพูดคุยกับผู้ประกอบการมากขึ้นนะครับ ให้ไปรู้ปัญหาแล้วก็เก็บปัญหาเนี่ยมาเป็นโจทย์ในการวิจัย เรียนที่ประชุมว่าวันณขณะนี้เนี่ยนักศึกษาปริญญาโทของเรา ซึ่งมาจากส่วนใหญ่นะจากโรงงาน มาศึกษาอยู่ที่ทางหลักสูตรที่เราเรียกว่าเป็น เอ็ม อี ที Master of Engineering Technology นี่แหละครับ ส่วนใหญ่มาจากโรงงาน แล้วก็เอาโจทย์มาด้วย มาทำเป็นหัวข้อวิทยานิพนธ์ จะเป็นเรื่องปกตินะครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นอาจารย์เราคิดแล้วก็ให้ทำก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นความร่วมมือลักษณะนี้จะเกิดขึ้น ทีนี้มีอีกจุดหนึ่งที่คิดว่าจะพยายามสร้างก็คือเครือข่ายผู้เชี่ยวชาญ นะครับ โดยที่ผมเองจะไปติดต่อไปทาบทามหรือไปจีบพูดง่ายๆนะฮะ ผู้เชี่ยวชาญญี่ปุ่นที่เขาเกษียณอายุแล้ว แต่ว่ายังมีพลัง ที่อยากจะมาทำงานนะฮะก็จะไปพูดคุยกัน ถ้าสมมติความสามารถ match กับความต้องการของโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี ของเราเนี่ยเราก็จะไปเชิญเขามานะครับ มาทั้ง lecture train อาจารย์เราเสร็จแล้วก็ไปให้ที่เป็นที่ปรึกษาให้กับสถานประกอบการด้วยนะครับ ก็จะมีพยายามทำในลักษณะนี้เพื่อให้เห็นว่าหนึ่งมีความร่วมมือที่ดีนะครับ นั่นเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของคุณภาพ อันที่สองที่ผมอยากทำมาก เพราะว่าได้ศึกษาแล้วว่าองค์กรที่จะอยู่เป็น ห้าสิบ ปีร้อยปีเนี่ยถ้าไม่มีวัฒนธรรมวัฒนธรรมองค์กรที่ดีเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากนะครับ เมื่อประมาณต้นเดือนธันวาคม หนังสือพิมพ์เนชั่นเองได้ลง article อันหนึ่ง บอกว่ามีบริษัทเกาหลีแห่งหนึ่ง ไปสำรวจว่าบริษัททั้งโลกเนี่ยที่อายุเกินร้อยปีมีอยู่กี่บริษัท อยู่ที่ไหนบ้าง ปรากฏว่ามีอยู่ ห้าพัน กว่าบริษัท ห้าพันเจ็ดร้อย แปดร้อย บริษัท แล้วในนั้นท่านเชื่อไหมครับ ประมาณ สามพัน เนี่ยอยู่ที่ญี่ปุ่น เจ็ดร้อย กว่าอยู่ที่เยอรมัน สองร้อย เศษๆอยู่ที่เนเธอร์แลนด์นะครับ ที่เหลือก็กระจุกกระจิกนิดหน่อย ก็เป็นการสะท้อนว่าประเทศเหล่านี้มีวัฒนธรรมในการผลิตก็ดี ในการที่จะดูสมบัติของตัวเองนะครับ อย่างค่อนข้างจะดี คือสามารถธำรงวัฒนธรรมได้ดี ก็เลยอยู่ได้ และในนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็น เอส เอ็ม อี ระดับกลางๆนะครับ อย่างวันก่อนบริษัททำผ้าเบรก อาเคโบโนซึ่งมาเยี่ยมเรา ก็บอกว่า เก้าสิบสอง ปีแล้ว อีกไม่กี่ปีจะครบร้อยแล้ว บริษัทพวกนี้ญี่ปุ่นจะมีเยอะ เพราะเขามีวัฒนธรรมที่เข้มแข็ง เช่นเดียวกันนะ ผมคิดว่าทางสธกับ ที เอ็น ไอ เนี่ยจำเป็นต้องมีสิ่งนี้ แล้วก็ต้องเน้นนะครับ ค่านิยม เราได้จัดตั้งคณะทำงานขึ้นมา brainstorm กัน แล้วก็พูดคุยถกเถียงกันพอสมควร แล้วก็ถามความคิดเห็นไปยังพนักงานเจ้าหน้าที่ของเราทั้งหมด เราสรุปออกมาค่านิยมสธไอ้ของ ที เอ็น ไอ ในขณะนี้นี่เราสรุปได้ หก ข้อ อันนี้ครับในบริบทปัจจุบันนะครับ อันที่หนึ่งคือโมโนซึคุริ อันนี้ก็เป็น motto ของเราอยู่แล้ว อันที่สองคือไคเซน อันที่สามนี่อาจจะไม่คุ้นเคยคือฮันเซ แต่คนที่ทำงานกับญี่ปุ่นจะรู้ว่าคืออะไร ถ้าแปลเป็นไทยก็คือความรู้สึกที่ยอมรับความผิดพลาด แล้วก็คิดจะปรับปรุงให้ดี ซึ่งญี่ปุ่นที่มาทำงานเมืองไทยเนี่ยเกือบจะร้อยละเก้าสิบหรือร้อยละร้อยบอกว่าคนไทยมีส่วนนี้น้อยเกินไปหน่อยนะครับ คือไม่ยอมรับความผิดอะพูดง่ายๆนะครับ ซึ่งอันนี้มันเป็นอุปสรรคมากในการทำงานร่วมกัน ถ้าคนไม่ยอมรับความผิดนะครับ มีอัตราสูงเนี่ยในสุดก็ต้องทะเลาะกันแหละครับ เพราะงั้นเราคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งจำเป็น อันที่สี่ก็คือ respect ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ ในที่ประชุมในการทำงานร่วมกัน อันที่ห้าคือ honesty ก็คือ ความซื่อสัตย์นะซึ่งจะต้องมี แล้วสุดท้ายนั่นเลยคิดว่าผลประโยชน์ส่วนรวม Public Interest นี่เป็นเรื่องสำคัญครับ ซึ่งตอนนี้เราก็สรุปว่าในบริบทของ ที เอ็น ไอ ปัจจุบันเนี่ยเราจะแคมเปญสิ่งเหล่านี้นะครับ กับอาจารย์เจ้าหน้าที่เราทั้งหมด เสร็จแล้วเราก็จะส่งทอดสืบทอดไปที่นักศึกษาของเรานะครับ เมื่อวันปีใหม่ผมก็ได้ส่งสารถึงนักศึกษาว่าเรามีวัฒนธรรมอย่างนี้นะ แล้วจากค่านิยมเหล่านี้เนี่ยเราจะแตกไปเป็นพฤติกรรมพึงประสงค์ว่าควรจะทำอะไรบ้าง อะไรที่ไม่ควรทำนะครับ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ว่าเราเอาจริง และคิดว่าตามที่ถามถามดูจากเพื่อนร่วมงานทั้งหลายนะครับ เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เห็นด้วยว่าเราควรจะทำจริงจังนะครับ ก็เป็นกำลังใจส่วนหนึ่งทำให้เราสามารถที่จะทำอะไรต่อได้สำหรับอันที่สามเป็นการปรับปรุงกระบวนการทำงานให้มีประสิทธิภาพ ซึ่งที่ยกมาแค่สามส่วน แต่จริงๆแล้วมันอาจจะมีเยอะนะครับ คือสิ่งที่เราจำเป็นเนี่ยคือเราต้อง contact กับนักศึกษาก็ดี คนที่จะมาเข้ามาศึกษาเราเนี่ยคือกึ่งๆทำ marketing เราจะไปทำ digital marketing มากขึ้นนะครับ ให้สามารถ access เนี่ยเข้ามาที่ ที เอ็น ไอ ผ่านมือถือ เดิมทีมันต้องผ่าน พี ซี เป็นเว็บไซต์นะฮะ ตอนหลังเราจะทำเป็นมือถือเพื่อให้เข้ามาได้ง่าย ตอนนี้ทำแล้วฮะกำลัง launch อยู่นะครับ อันที่สองคือกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการบริการนักศึกษาทั้งหลาย ซึ่งต้องยอมรับว่านักศึกษาเรา สี่พัน กว่าคนเนี่ยมันก็ต้องบริการ แล้วก็ต้องมีความรวดเร็วนะครับ มีความแม่นยำ อันสุดท้ายซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากเนี่ยคือกระบวนการทำงานของสำนักงานเองใน Back Office ซึ่งตอนนี้เราก็ได้ Computerize หรือทำ ไอ ที ไปแล้วเนี่ยเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ เรามีนโยบายตั้งแต่อาจารย์กฤษดาแล้วว่าเราจะไม่เพิ่มเพิ่มพนักงาน support นะครับ ตอนนี้อัตราส่วนของเราระหว่างอาจารย์กับพนักงานสนับสนุนเนี่ยเป็นสองต่อหนึ่ง ซึ่งเป็นอัตราส่วนที่ค่อนข้างจะดี ตามที่ผมได้เช็ค โดยเฉพาะกับสถาบันราชภัฏเอ่ยหรือของราชการเนี่ย ปรากฏว่าราชการนี่ประมาณหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ห้าสิบห้าสิบ แต่ของเราเนี่ยประมาณห้า หกสิบกว่ากับสามสิบกว่าเท่านั้นเอง คือสองต่อหนึ่งนะครับ ตรงนี้เราจะทำกระบวนการคือ วันนี้เพิ่งพูดในที่ประชุมนะฮะ คือจะให้ทุกฝ่ายงานทุกหน่วยงานเนี่ยทำ workflow คือ process การทำงานตัวเองเนี่ยเหมือนกับทำ ไอ โซ เนี่ยนะฮะให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ให้แต่ละคนในฝ่ายงานเนี่ยสามารถจะ cover ซึ่งกันและกันได้นะครับ ไม่ใช่ตัวเองรับผิดชอบงานเดียวแล้วงานข้างๆบอกว่าไม่รู้เรื่องไม่สนใจไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เพื่อที่ว่าเวลาที่งานมันชุกเนี่ยจะได้ช่วยกันทำได้นะครับ หรืองานบางส่วนมันชุกเนี่ยแทนที่เราต้องเพิ่มคนก็เอาคนมาช่วยได้ หรือมีการลางานลาคลอดอย่างนี้นะ เพราะเรามีสุภาพสตรีเยอะ ลาคลอดทีหนึ่งสองเดือนสามเดือนเนี่ย ถ้าไม่มีคน cover ได้มันก็จะยุ่งนะครับ ถัดไปครับอันที่สี่ คือการพัฒนาบุคลากร ซึ่งอันนี้ผมต้องถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะอาจารย์ที่เรารับเข้ามานะครับ มันก็มีทั้งจบใหม่ปอเอกบ้างปอโทบ้าง มีทั้งที่ไปจบแล้วทำงานในอุตสาหกรรมแล้วระยะหนึ่ง สิบ ปี สิบห้า ปี ยี่สิบ ปี มีหลากหลายมากนะครับ ซึ่งก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งว่ามี variety นะครับ ไม่ใช่เรียนมาอย่างเดียว แต่มีประสบการณ์การทำงานแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ทุกคนนี่ผมคิดว่ามันนี้ที่จะมีการพัฒนาขีดความสามารถให้สูงขึ้นนะครับ แล้วผมก็ได้เมสเสจออกไปในกลุ่มที่เราประชุมกันเนี่ย ว่าขอให้ท่านอย่าคิดนะครับ ว่าสิ่งที่ท่านเรียนรู้ไม่ว่าจะจบปอเอกมา หรือจบปอโททำงานมาสิบปี แล้วท่านคิดว่าตรงนี้เป็นทุนที่เพียงพอแล้วเนี่ย ท่านต้องคิดใหม่แล้วครับ ในยุคนี้ต้องคิดใหม่แล้ว ไม่มีอะไรที่เพียงพอนะครับ มีโอกาสที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมสูงขึ้นเสมอ ก็ต้องการที่จะให้ทุกคนเนี่ยตระหนักว่าตัวเองเนี่ยต้องพัฒนาเพิ่มเติม แล้วก็ได้มีสารมีเมสเสจออกไปแล้วว่า เรื่องการพัฒนาคน ถ้าเจ้าตัว commit นะฮะ ว่าจะทำอย่างนี้ จะพัฒนาอย่างนี้ ต้องใช้งบประมาณ training อย่างนี้ เสนอมาเลย และยังบอกผู้บังคับบัญชาด้วยว่าไปหา training need นะครับ ของผู้ใต้บังคับบัญชามา แล้วก็ทำเป็นแผนงานนะครับ เพราะว่า asset ของเราเนี่ยอยู่ที่คนส่วนนี้ครับ ถ้าคนส่วนนี้ไม่เก่งขึ้น ไม่มี commitment ที่ดีขึ้นนะครับ เราก็จะลำบาก ที่อาจารย์กฤตาพูดถึงมีหลักสูตรหนึ่งของเรา คือตอนนี้เราเรียกว่าเป็น Business ไอ ที นะ เดิมที่เป็น Business Information System เป็นหลักสูตรที่ดีมาก แล้วเราก็มี contact ซื้อ license จาก แซป นะ เอส เอ พี เนี่ย มา train นักศึกษาเรา ในขณะนี้หลักสูตรนี้มีอยู่สองกลุ่ม คือกลุ่มที่รู้ว่ามันดีแล้วมาเรียน กับกลุ่มหนึ่งที่เข้าตรงอื่นไม่ได้ เลือกอย่างอื่นแล้วไม่ได้ ถูกโอนมาเรียน น่าเสียดายมาก เพราะว่าคนที่จบวันนี้เนี่ย แล้วทำแซปเป็นนี่ ออกไปเงินเดือนก็สี่ห้าหมื่นละ แป๊บเดียวจะเป็นแสน ถ้าถึง analyst ได้นี่ก็จะสูงกว่านั้นอีกนะครับ แต่ปรากฏว่าเด็กเนี่ยไม่เข้าใจ แต่ก็มีคนที่คะแนนดีๆมาเข้าที่โปรแกรมนี้หรือหลักสูตรเนี่ยเยอะขึ้นเรื่อยๆ แสดงว่าเริ่มรู้ละว่ามีประโยชน์และสำคัญนะครับ ก็อย่างที่ว่าเนี่ยฮะ เรื่องภาษาเนี่ย เมื่อกี้พูดถึงของนักศึกษา แต่จริงๆแล้วเนี่ย ของอาจารย์หรือของบุคลากรก็ต้องพัฒนาครับ ก็จะเอาแพลตฟอร์มเดียวกันเนี่ย ให้อาจารย์กับบุคลากรนี่สามารถที่จะดาวน์โหลดเข้าไปใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะครับ แล้วผมก็ยืนยันว่าภาษานี้ถ้าไม่ใช้ไม่ฟังไม่พูดไม่โต้ตอบกันเนี่ย มันไม่มีทางเก่งขึ้น เพราะฉะนั้นผมจะให้ละลายพฤติกรรมกัน บอกนักศึกษาหรือบอกพวกเราเองเนี่ยว่าถึงจุดหนึ่งนี่เราต้องประชุมเป็นภาษาต่างประเทศ ก็คงเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ และนักศึกษาเหมือนกัน คุยกันเองเนี่ย คุยภาษาต่างประเทศซะ มันจะเร็ว ถ้าเขาละลายพฤติกรรมตัวนี้ได้ ผมเชื่อว่าจะเร็วมาก เพราะเมื่อไหร่ที่ปากขยับเนี่ย มันมีเอาท์พุตออกไป มันจะทำให้สมองวิ่ง และความเชื่อมั่นมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่ได้เตรียมเอาไว้ อาจจะมีอะไรอย่างอื่นเพิ่มเติมอีกนะครับ เนื่องจากผมได้สัญญาณจากทางผู้จัดการบอกว่าเรามีแขกญี่ปุ่นอยู่พอสมควร ก็เลยอยากให้สรุปเป็นภาษาญี่ปุ่นนิดหนึ่งนะครับ ขอใช้เวลาประมาณสัก ห้า นาทีนะครับ ในการสรุปเป็นภาษาญี่ปุ่น ご来賓の皆様、今日ご出席いただき本当にありがとうございます。ただいまあのタイ語で長々と説明したんですけども、それを要約して、まあ、ごふんほど日本語で説明したい。あの今話したことは、まずこのティーエヌアイという大学の理念、これはもう開学の時からの理念で、しかし私の任期のよねんかんで何をするかということを、実は先ほど、まあ、よっつの項目に分けて詳しく話したんですけども、それはまあ経営方針になりますけども、まず第一は、この大学を社会的評価の高い大学にしていかなきゃいけないと。それをするために、実はあの大学賞で、ちょうど評価がここでいらっしゃるんですけども、大学賞でいわゆる大学の品質基準というものが定められていて、でその品質基準に実は我々は今のところは満点ごてんでよんてんよんごろくぐらいのところまで来て、しかし最低のところはやっぱりよんてんご以上になっているんですけども、まあそこをまずチャレンジしたい。で、我々の場合はやや他の私立大学とは違って、他の私立大学は大体あのいわゆるドキュメントあるいはペーパーだけでそれを操作したり、実際の活動がないままで報告しちゃうんですね。こういう活動があって、まあ、点数を取るためにそういうことをやってるんですよ。だけどこういうことはティーアイ、ティーエヌアイでは絶対やらないことにしています。だから少し遅いんですけども、まあ、最終的にはいい結果が出ると信じています。その次に、大学を強くしていくために、これはもう伝統的なティーピーエーの非常にいい伝統を継承してですね、で、ティーエヌアイの独自のこの企業文化を作ると。これを技術に上がって、で、ティーエヌアイを強くしていくと。先ほどの話で、ティーピーエーはもう今年でななじゅうにねん、ななじゅうさんねんのいちがつに創立されたんですね。今年でもうすでによんじゅうにねんになりますね。だから、まあ、それも合わせて数えると、あとごねんかんでもうティーピーエーグループはごじゅっしゅうねんになります。だけど、まあ、大学のことですから、まあ、日本でもそうですけども、ヨーロッパでもそうです。ひゃくねん以上の大学はやっぱり結構ありますね。うちもそうなりたいと。で、そうなるためにやはり企業文化を強くしていかなきゃいけない。これはまあ一つの、あの調べで、本当はこの世界である企業はですね、ひゃくねんが継承できる、ひゃくねん以上継承できる企業は本当はそんなにないんですよ。ごせん数百個だけ。で、面白いことはその中のさんびゃくは日本にあると。という数字が出てます。で、ななひゃくはちじゅうくらいがドイツの方にあります。だからやっぱり日本とドイツが文化的には強いと言わざるを得ないですね。で、その次は、我々で、まあ、毎日やってる、いわゆる内部、あるいは internal process ですけど、それも改善していかなきゃいけない。今はほとんど、まあ、アイティー化が進んでて、まあ、できるところを全部アイティー化して、で、人材をやっぱり育成すると。まあ、いいことは今、ティーエヌアイで教員と職員の割合は、教員がに部、職員がいち部、に対いちになっています。まあ、国立の大学の例を取りますと、大体この比率はいち対いちなんです。だから、に対いちという比率は結構いい比率で、で、それが保たれるために、やはり人材強化をしなきゃいけない。あるいはアイティー化進まなきゃいけないと。ということをいろいろやらなきゃいけない。まあ、そういうようなメッセージをしたんです。最後に、last but not least、ティーエヌアイ、あるいは我々の念頭に常にあることは、タイと日本の友好関係に貢献すると。
まあ、そういうことで、今まで日本人の、日本人社会の皆様にご支援、ご協力をいただいて、本当にありがとうございます。またこれからもぜひ継承してですね、引き続きティーエヌアイとティーピーエーグループをご支援、ご協力を本当によろしくお願いしたいと申し上げます。これでもちまして、ご挨拶に代えさせていただきます。どうもありがとうございます。
ค่ะขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดรบัณฑิต โรจน์อารยานนท์นะคะ
ありがとうございました。
ค่ะลำดับถัดไปนะคะก็ขอเชิญคุณถาวรชเสถียรนะคะอุปนายกสมาคมส่งเสริมเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นนะคะขึ้นมอบของที่ระลึกให้แก่รองศาสตราจารย์ดรบัณฑิต โรจน์อารยานนท์ค่ะขอเชิญทั้งสองท่านบนเวทีค่ะ
対日経済技術振興協会ターウォン・ジャラサティアン副会長より記念品の贈呈があります。
ค่ะและขอเรียนเชิญนะคะคุณสมศรีชุนหสวัสดิกุลนายกสมาคม เอ บี เค เอ โอ ที เอส ขึ้นมอบดอกไม้แด่รองศาสตราจารย์ดรบัณฑิต โรจน์อารยานนท์ค่ะ
エービーケーエーオーティーエス同窓会長ソムスイ・チュンハサワティクル様からお花のお花が贈られます。
ค่ะขอขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดรบัณฑิต โรจน์อารยานนท์นะคะขอเสียงปรบมือให้ท่านอีกครั้งค่ะค่ะลำดับถัดไปนะคะก็ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะร่วมถ่ายภาพที่ระลึกค่ะ
これより記念撮